หมู่ปืนเล็กที่1ขานตำแหน่ง 1ผู้บังคับหมวด
2หมู่เลขที่1
3ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่2
4ผู้บังคับหมู่เลขที่3
5ผู้บังคับหมู่ปืนกล
คำสั่งยุทธการหมวดปืนเล็กในการตั้งรับ สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่15มีกำลัง1กองร้อยกำลังหยุดหน่วยเพื่อเตรียมกำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณพิกัด QR 337850 มีขวัญดี สิ่งบอกเหตุคาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีต่อแนวตั้งรับ ต่อฝ่ายเราในไม่ช้านี้ กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่2ตั้งรับใน 25 1600 พค 64 ตั้งแต่พิกัด QR 330812 ถึงพิกัด QR 358836 อยู่บริเวณนี้ หมวดปืนเล็กที่2ตั้งรับใน 25 1600 พค 64 ทางด้านซ้ายของกองร้อย หมวดปืนเล็กที่3เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน 25 1600 พค 64 จากพิกัด QR 346805 ถึงพิกัด QR 361819 ฝั่งนี้ หมวดค60ช่วยส่วนรวม ตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุน บริเวณพิกัด QR 355810 หน่วยแยกและหน่วยขึ้นสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 ตั้งรับใน 25 1600 พค 64 จากพิกัด QR 345827 ถึงพิกัด QR 358836 เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลายกองกำลังติดอาวุธมิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาต้องการให้อำนาจการยิงและประสิทธิภาพของการลาดตระเวนระวังป้องกันในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา กลยุทธ์หมวดปืนเล็ก ทำการตั้งรับโดยวางกำลัง3หมู่ปืนเล็กเคียงกันจากด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวาหมู่ปืนเล็กที่1 2 และ 3 ตามลำดับหมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 หมู่ปืนเล็กที่ 1 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827 ถึงพิกัด QR 349829 ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนั้นถึงต้นนั้น หมู่หนึ่งทราบ
ครับ
หมู่ปืนเล็กที่ 2 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349829 ถึงพิกัด QR 353833 ตั้งแต่หมู่หนึ่งถึงต้นไม้ต้นนั้น หมู่สองทราบ
ทราบ
หมู่ปืนเล็กที่3วางกำลังตั้งรับ จากพิกัด QR 353833 ถึงพิกัด QR 358836 ตั้งแต่หมู่ 2 ถึงต้นไม้ต้นนั้นหมู่ 3ทราบ
ทราบ
หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 บริเวณพิกัด QR 358836 หมู่ปืนกลอยู่กับหมู่ 3
ทราบ
พจตสตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด QR 346827 คำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา 25:16:00 พค 64 ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณหมู่ละ1แห่งห่างจากขอบหน้าพื้นที่การรบในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิง มอบเขตการยิงถากถางพื้นยิง ตรวจการและหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้พางอาวุธยุทโธปกรณ์และหลุมบุคคล จัดทำเป็นจดระยะ และแผนการยิงของหมู่ดัดแปลงที่มั่น เพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รายงานทันทีที่พบข้าศึกในพื้นที่การรบ การช่วยรบ การส่งกำลัง การรับประทานอาหาร ปฏิบัติตามรปจของหน่วย ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 353807 อยู่บริเวณนี้ ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 อยู่บริเวณนี้ การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 อยู่บริเวณนี้ การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาทกร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 อยู่บริเวณนี้ ที่ตรวจการหมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 355827 จะอยู่บริเวณนี้ ในระหว่างปฏิบัติการตั้งรับ หากผู้บังคับหมวดไม่อยู่ หรือไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้ ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับ ผู้บังคับหมู่ปืนกล หมู่ 1 หมู่ 2 และหมู่ 3 ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร คำแนะนำปฏิบัติการสื่อสารฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว1ครั้ง เลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว1ครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายใช้ผู้สีแดง1ช่อ สัญญาณ หยุดยิงใช้ผู้สีเขียว1ช่อ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย สัญญาณผ่านตั้งแต่ 24:18:00 พค 64 ถึง 25:18:00 พค 64 ถามทะเล ตอบหมีดำ มีใครสงสัยอะไรบ้าง ถ้าไม่มี ขณะนี้เวลา 14:00 0ให้ทุกหน่วยแยกปฏิบัติได้